สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พัทพัท ทิพกฤตานะคะ
ครับผมวันนี้มาบวงสรวงผลงานแสดงเรื่องอะไรเอ่ย
ใช่ วันนี้นะคะก็มาบวงสรวงซีรีส์ไวซ่าท้ามิตินะคะของอ่าค่าย Little B นะคะ แล้วก็อ่าวันนี้ค่ะก็ตื่นแต่เช้าเลยก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพัดพัดเลยนะคะ ที่ได้ร่วมแสดงเป็นงานแสดงครั้งแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เอ่อเรื่องซีรีส์ไวซ่าท้ามิตินี้นะคะ ก็จะ on air วันแรกนะคะ ให้ทุกคนชมวันที่ แปด มีนาคมนี้นะคะ เวลาเที่ยงคืนทางช่อง เอ็ม คอท นะคะ กด สามสิบ ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเอ่อให้ทุกคนชมค่ะ
ครับผม
รอบกาล่าด้วยวันที่ แปด มีนาคมนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะคะ
รับบทเป็นใครครับในเรื่องและ character เป็นไงเป็น
ในเรื่องนี้นะคะ ก็พัดรับบทเป็นเดือนนะคะ จะเป็นอ่าหญิงสาวเป็นแบบอยู่ในอยู่ในสำนักปี่พาทย์ของครูจอมนะคะครูจอมก็จะเป็นแบบคณะปี่พาทย์คณะสอนรำอย่างเงี้ยค่ะพัดก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นนางรำในสำนัก แล้วก็เป็นหลานสาวของพ่อครูจอมค่ะ แล้วก็ใน character ในบทเนาะก็จะเป็นแบบเป็นคนร่าเริงแจ่มใส แล้วก็แบบชอบสนุกสนานค่ะ แล้วก็อาจจะมีกระตกกระตากกระดกกระด้างอะไรดูแบบสดใสน่ารักอะค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเราจะแบบคอยช่วยดูแลน้องๆเด็กๆที่แบบทะลุมิติเข้ามาในอ่าในยุคอดีตของเราเนี่ยก็ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะสนุกหรือว่ามีอ่าความสนุกแบบไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ
ครับแล้วเป็นย้อนยุคประมาณไหนครับหมายถึงว่าในยุคที่เราอยู่
ยุคเหรอ ก็อาจจะไม่ได้ยุคอดีตมากขนาดนั้น อาจจะเป็นรแปดรเจ็ดอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ในช่วงที่แบบอ่าเขากำลังเหมือนดูแลเกี่ยวกับอ่าสำนักสำนักรำละครรำเกี่ยวกับ แล้วก็ในในซีรีส์อะค่ะจะมีช็อตไฮไลท์ให้ทุกคนได้ดูก็คือจะเป็นช็อตที่พี่เล้งสแตมเนาะก็เป็นแบบอ่าจะโชว์รำละครนอกนะคะ เป็นรจนาสังทองนะคะ ก็ทุกคนไปติดตามได้เลยค่ะ
ครับแล้วยากง่ายยังไงบ้างกับจากร้องเพลงแล้วมาแสดงแล้วต้องเป็นพีเรียดด้วย
ใช่ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแสดงเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสให้โอกาสพัดพัดเนาะ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกเยอะๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ครับผมแล้วจะอัปเดตผลงานอื่นๆยังไงบ้างครับ
ผลงานนะคะ ตอนนี้นะคะ พัดพัดก็เป็นศิลปินอยู่ค่าย ไอ ดี เอ็กซ์ Entertainment นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะก็จะเป็นอ่าเหมือนช่วงนี้ยังพักวงไปก่อน พัดพัดอะค่ะ เป็นอยู่ในวง Roseberry ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็พักวงไปก่อน ก็จะอ่าไปเน้นเกี่ยวกับงานแสดง แล้วพอแบบพอ อาจจะมีโอกาสได้ comeback ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พัทพัทวงโรสแมรี่ค่ะ
ครับ ยินดีย้อนหลังด้วยเพิ่งจบปริญญาตรีเนาะ
ใช่เพิ่ง
จบที่ไหนอะไรยังไง
เพิ่งจบปริญญาตรีนะคะ จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เพิ่งจบไปเมื่อต้นปีเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เรียนมาแสนนาน <laughs> วันนี้ก็จบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีกันในวันนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะที่ทำให้อ่าพัดมาถึงวันนี้ได้นะคะ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ
แล้วมีโอกาสจะเป็นเภสัชกรสาวในอนาคตไหมครับ
เป็นแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเภสัชกรด้วย แล้วก็เป็นศิลปินนักแสดงด้วยค่ะ เป็นสองอย่างเลย ทำควบคู่กันเลยค่ะ
นี้ใครปรึกษาเรื่องยาหรือเรื่องสูตรยารู้หมดเลยสิ
ใช่ ทุกคนสามารถปรึกษาเรื่องยาได้นะคะ
อืมครับผมแล้วนอกจากนี้เดี๋ยวก็คือได้อัปติดตามอัปเดตตารางงานอะไรของพัดพัดได้ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ สามารถติดตามทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok นะคะ พิมพ์คำว่า พัทพัท underscore T K T นะคะ P A T P A T Z underscore T K T ค่ะ
มี TikTok ด้วยเนาะ
ใช่ มี TikTok ด้วย แล้วก็มี X ด้วยนะคะ ก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ครับมีโอกาสจะได้ได้เป็นร้องเพลงเดี่ยวหรือเปล่าในอนาคตไม่รู้เนาะ
<laughs> ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็อย่างที่ผ่านมาวัน Idol Exchange นะคะ พัดก็มีโชว์ร้องเพลงเดี่ยวไป ทุกคนก็สามารถไปติดตามรับชมได้นะ เป็นแบบครั้งแรกในการร้อง Solo Stage คนเดียวครั้งแรกเลย
เอ่อ แต่นี่ถือว่าเราเป็นศิลปินเต็มตัวก็เป็นนักแสดงด้วยนักร้องด้วยเนาะไม่ได้ไม่เชิงไอดอลเนาะ
ใช่ ใช่ ก็เป็นเชิง
ไอดอลไหม
Idol ได้ศิลปินได้ ได้หมดทุกทางเลยค่ะ
อืมอันนี้มีแต่งานอย่างเดียวหัวใจว่างไหม
หัวใจก็ว่างค่ะ
<laughs>
ว่างมากค่ะ โสดมากๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเผื่ออาจจะไม่ได้เจออีกสักพักอวยพรสงกรานต์ล่วงหน้าหน่อย
ได้อวยพรสงกรานต์นะคะ ก็สงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ร่ำรวยจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะ แล้วก็ให้เฮงๆรวยๆนะคะ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะคะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ